สวัสดีค่ะ Plant Wiki ของ week นี้ เราจะมาแบ่งปัน tips การปลูกผัก Swiss Chard กัน สำหรับคนที่เคยปลูกผักในระบบ smart garden มาบ้าง คงจะรู้ว่า Swiss Chard ไม่ได้แค่ดูดีด้วยก้านสีสันสดใส แต่ยังเป็นผักที่ปลูกง่าย ทนทาน และมีสารอาหารแน่นปึก เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ควรมีติดสวนไฮโดรโปนิกส์ที่บ้านไว้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดคู่มือฉบับเต็ม ตั้งแต่การปรับสภาพแวดล้อมไปจนถึงการดูแลตามช่วงอายุต่างๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สวยงามและต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่ลงเมล็ดจนเก็บเกี่ยวครั้งแรก ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันเท่านั้นเองนะ เร็วมากเลยใช่ไหมล่ะ หัวใจของ smart garden คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับพืชค่ะสำหรับ Swiss Chard แล้ว เราต้องดูแล สี่ ปัจจัยหลักนี้ อุณหภูมิควรอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส จะช่วยให้กระบวนการเติบโต และการดูดซึมสารอาหารทำงานได้ดีที่สุด Swiss Chard ต้องการแสง สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ค่า พี เอช ประมาณ หกถึงเจ็ด กำลังดี ส่วนค่า อี ซี ควรจะปรับให้เหมาะกับช่วงการเจริญเติบโตในแต่ละระยะค่ะ Swiss Chard เป็นผักที่ค่อนข้างอึดค่ะ แต่เราก็ต้องหมั่นสอดส่องดูอย่างสม่ำเสมอนะ การจัดการที่ดีตั้งแต่ต้นเริ่ม ด้วยการใช้สารละลายธาตุอาหารที่สมดุล และตรวจเช็คความสะอาดของน้ำ จะช่วยให้ต้นแข็งแรง และไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาจุกจิกค่ะ เคล็ดลับของ LetPot ถ้าอยากให้ต้น Swiss Chard แตกพุ่มสวยและเก็บกินได้นานๆ ต้องตัดให้เป็นค่ะ โดยโฟกัสที่ใบด้านนอก เลือกตัดใบที่โตเต็มที่และอยู่ด้านนอกสุดของต้น ตัดด้วยกรรไกรให้ชิดกับฐานต้นให้มากที่สุด การเก็บเกี่ยวแบบนี้จะกระตุ้นให้ใบอ่อนที่อยู่ตรงกลาง ได้รับแสงและมีพื้นที่ในการเติบโตทำให้ต้นมีการผลิตใบใหม่อย่างต่อเนื่อง มีผักสดใหม่กินตลอดเวลาเลยค่ะ Happy Gardening นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่อยากพลาดข้อมูลการใช้งานเครื่อง LetPot หรือ trick การปลูกต้นไม้ต่างๆ ฝากกดติดตามพวกเราที่ LetPot Thailand ด้วยนะ บ๊ายบาย